สุขสมชื่อยึดถือคุณธรรม งามล้ำโคพันดี มากมีมันแก้วหวาน ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกับผมนายสมพงษ์พันดวง ผู้ใหญ่บ้านบ้านสุขสำราญหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับ บริบท นะครับประชาชนในหมู่บ้านสุขสำราญนะครับมีจำนวนเจ็ดสิบห้าครัวเรือนนะครับประชากรทั้งหมดก็สามร้อยสิบหกคนแยกเป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยห้าสิบหกคนเป็นผู้หญิงหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับอาชีพหลักของ พี่น้องชาวบ้านสุขสำราญก็คืออาชีพ เฮ็ดนานะครับเฮ็ดนาปีละเทื่อ บางปีฝนก็ดีบางปีก็บ่ดีนะครับก็บ่ได้ผลผลิตอย่างเต็มที่นะครับอาชีพรองลงมาก็คือการเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็มีอาชีพค้าขายแล้วก็มีอาชีพรับจ้างนำนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านนะครับก็มีผู้นำมันแก้วนะครับมันแก้วสะเพานะครับมาปลูกเพื่อเป็นการหารายได้เสริมให้กับชุมชนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอุดมเทพวงศาประธานกลุ่มมันแกวหวานบ้านสุขสำราญครับพื้นที่ดั้งเดิมผมก็เป็นคนมาจากจังหวัดมหาสารคามครับแต่ก่อนก็ก็เห็นแถวพื้นคนแถวบ้านเพิ่นปลูกพอดีผมย้ายมาเป็นเขยบ้านสุขสำราญนี่ก็เลยคิดอยากปลูกลองเบิ่งเพราะว่าเห็นพื้นที่ว่ามันเป็นพื้นที่ดินทรายหลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มี รายได้อิหยังก็เลยอยากปลูกเป็นรายได้เสริมลองเบิ่งก็เริ่มนำเข้ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ ก็มาลองผิดลองถูกมาอยู่หลายปีครับกว่าสิได้เป็นผลผลิตที่เต็มที่ตอนแรกก็ ลองมาปลูกเองพัฒนาปรับปรุงเองก็เลยรู้ว่าวิธีการปลูกการดูแลรักษาครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาสนใจอยากเรียนรู้อยากเฮ็ดนำก็เลยถ่ายทอดความรู้นี่ให้ เพื่อนบ้าน ได้เฮ็ดนำนะครับเพราะว่ามันเป็นรายได้เสริมดีพอสมควรครับ ปัจจุบันก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มมันแกวหวานของบ้านสุขสำราญนะครับรายได้นี่ก็ดีพอสมควรครับ ตกปีหนึ่งก็หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วครับอันสำหรับผู้ที่ปลูกบ่หลายปลูกหลายนั่นก็สิได้เป็นแสนพุ่นละครับ ครับการเต็มพื้นที่ก็บ่มีบ่ยากนะครับก็ไถ สองสามรอบแล้วแต่แล้วแต่คน ถนัดนะครับไถแล้วก็คาดให้มันเรียบแล้วก็ยกล่องแล้วก็ปลูกเหน็บในครับ เริ่มปลูกนี่มันตั้งแต่เดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมครับปลายฝนต้นหนาวครับฤดูการปลูกหลังเกี่ยวข้าวก็ปลูกได้ครับเพราะว่าพื้นที่เขามีพื้นที่ว่างหลายก็เฮ็ดได้ครับหลังปีใหม่ก็ยังปลูกได้ครับ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย หนึ่งตันต่อไร่ครับ เมล็ดพันธุ์นี่นำเข้าจาก สั่งจากสารคามโดยตรงครับ ตอนแรกๆ ที่ผมปลูกมาก็กิโลละสามร้อยครับ แต่ตอนนี้ อาจจะเปลี่ยนไปเลยครับ การดูแลรักษานี่ก็บ่ยากหรอกครับ มันก็ เบิ่งว่ามีวัชพืชเกิดขึ้นบ่หลายบ่คันมีหลายเขาก็ไปถอนออก ถอนออกแล้วก็ รดน้ำพรวนดินมันธรรมดานี่ครับ ใช้เวลาเก้าสิบมื้อถึงร้อยมื้อครับ เต็มที่สามารถขุดไปขายได้ครับ ตอนแรกๆของผมก็ แล่นขายเองครับใช้รถแล่นขายหลังๆมาเพราะมีคนรู้จักหลายขึ้นก็ เขาเจ้ามาเอาอยู่กับสวนเลยครับ เหมากิโลอยู่กับสวนเลยครับ เพราะว่าขายส่งอยู่สวนนี่กิโลละสิบบาทครับ ถ้าขายย่อยก็กิโลละเก้าบาท ผลผลิตต่อไร่นี่สิประมาณห้าตันถึงถึงหกตันครับต่อไร่ ครับก็ได้หลายพอสมควรครับ
เห็นเพิ่นมีรายได้หลังการเก็บเกี่ยว ก็ถือว่าดีนะครับ มีชื่อเสียงเห็นเพิ่นขายตะกี้นะครับเพิ่นก็แก่ไปขายเองซุมื้อนี้เพิ่นก็ มีสมาชิกมีลูกค้ามาเอาฮอดหน้าสวนนะครับครับส่วนตัวผมนี่ปลูกประมาณสามไร่ครับครับครับปีที่ผ่านมาก็ถือว่ารายได้ตอบโจทย์ดีนะครับ การตลาดก็ดีสำหรับผมนี่เฮ็ดเป็นสองตอนสองระยะนะครับส่วนระยะที่แรกนี่ปลูกต้นปีคือต้นเดือนเดือนตุลานี่นะครับผมที่เว้นไปเลยนะครับดินตรงนั้นสิบ่เฮ็ดหยังนะครับสิไถเตรียมไว้ตากดินไว้นะครับสำหรับที่ให้ผลผลิตออกใส่ปีใหม่นะครับส่วน รอบที่สองนะครับก็คือหลังจากเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็สิตัดต่อสร้างเขาแล้วเขาก็ สิไถเตรียมดินนะครับแล้วก็ปลูกอีกเก้าสิบมื้อก็เก็บ นะครับเก็บผลผลิตส่งตลาดนะครับครับการตลาดณตอนนี้นะครับมันมีเทคโนโลยีนะครับเนาะมีโทรศัพท์มีอย่างเครือข่ายซุมื้อนี่มันขายออนไลน์นะครับพอดีได้มือปลูกเขาก็โพสต์ลงไปลูกค้าก็สิติดต่อมานะครับได้นัดหมายกันมือเก็บเกี่ยวมือถอนนะครับมันสิฮู้กันเลยนะครับสมัยซุมื้อนี่บ่ยากนะครับเพราะว่าฮอดมือเขาเจ้าก็สิมาโลดคุยกันทางโทรศัพท์ซุมื้อนี่ถือว่าสำบายนะครับถือว่าสำบายขึ้นบ่บ่ได้หนักใจนะครับการตลาดช่วงนี้ประชุมตกลงราคากันว่าปีนี้การตลาดเฮาสิไปทิศทางใดเฮาสิตั้งราคากันเท่าใดก็ควรสิเป็นแนวทางเดียวกันนะครับตามที่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คุยกันนะครับว่าเฮาสิปล่อยหน้าสวนเท่าใดสมาชิกไผสิออกก่อนผู้ใดได้โควต้ามาตันหนึ่งสองตันก็แบ่งกันไปนะครับเฉลี่ยผู้ละห้าร้อยโลหกร้อยโลก็คือดึงกลุ่มนะครับดึงกลุ่มกันไปนะครับบ่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งขายหมดแล้วจังค่อยจังค่อยออกสวนหนึ่งนะครับมันสิมันสิแก่มันสิบ่อร่อย
ครับผมกับผมนายลิขิตบุญล้นนะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มมันแก้วหวาน แล้วก็มีรายได้ต่อปีนะครับ ผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่หลายปีอยู่นะครับ ก็เลยลองลองปลูกเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าผมปลูกที่แรกไร่หนึ่งได้กำไรอยู่สี่ห้าหมื่นอยู่นะครับอ่าก็เลยปลูกขยายออกไปอีกเป็นสามไร่ครับปัจจุบันนี้ผมปลูกสามไร่ก็ดีครับ เป็นการปลูกพืชหลังนาที่ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับ
ผู้ มีอาชีพเสริมโดยการปลูกมันแก้วก็คือ นะครับการเฮาเฮ็ดข้าวเปรียบเทียบว่าไร่หนึ่งก็สิขายบ่ได้ ห้าหมื่นหกหมื่นนะครับห้าหมื่นหกหมื่นถ้าปลูกมันแก้วประมาณไร่หนึ่งเฮาดูแลรักษาดีนะครับดูแลรักษาดีก็คือใส่ ใส่น้ำแล้วก็เบิ่งแง่ง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์คือจังเฮาเฮ็ดปลูกเขานี่แหละนะครับเอาใจใส่ก็คือผลผลิตก็ไร่หนึ่งประมาณ หกหมื่น บาทนะครับถ้าเฮาเฮ็ดนาเฮาก็บ่ได้หลายปานนั้นซึ่งสมาชิกบางคนนะครับผู้เข้าร่วมโครงการแล้วตั้งแต่ที่แรกก็บ่หลายคนซึ่งตอนนี้ก็มี ยี่สิบเกือบสามสิบคนนะครับบางคนก็จงพื้นที่ไว้ทาปลูกมันเลยนะครับหม่องที่มันเหมาะสมหม่องที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับก็จงไว้ถ้าปลูกมันเพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ดีนะครับ จุดเด่นของ ของมันแก้วบรรสุขสำราญก็คือ นะครับมันสีสีสวยหัวงามผิวดีสีขาว รสชาติแซ่บนะครับรสชาติหวานอันนี้ก็จึงเป็นอีกอันนึงที่เฮ็ดรายได้ให้กับ ชุมชนของบ้านสุขสำราญผู้มาปลูกมันแก้วนะครับเฮ็ดให้ ชาวบ้านมีรายได้ สร้างเสริมอาชีพ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวซึ่งตอนนี้ก็มีสมาชิกนะเรียนรู้ในการปลูกเพื่อสร้างเสริม อาชีพเสริมรายได้รายได้ให้กับเจ้าของนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความร่วมมือความสามัคคีในชุมชน นะครับ ซึ่งก็ ต่อเนื่องมาเป็นการเฮ็ดเกษตรในรูปแบบอินทรีย์นะครับเพื่อสร้างอาหารที่ปลอดภัยให้กับชุมชนและก็ผู้บริโภคต่อไป